สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ ในช่องของ Yingice-Chuan-Gin วันนี้เอพาทุกคนมาทำเมนูต้อนรับวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่ง มันจะมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งแค่ไหน ก่อนอื่นเลยช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเราไปเริ่มลงมือกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนตั้งน้ำค่ะ เพื่อที่เราจะละลายช็อกโกแลตกันค่ะ ในการละลายช็อกโกแลตนี้นะคะ น้ำที่เราตั้งนั้นจะต้องไม่เดือดพล่านเกินไปค่ะ คือเดือดแค่พอประมาณค่ะ แล้วก็ใช้ไฟที่ต่ำที่สุดนะคะ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปค่ะไอเริ่มละลายไวท์ช็อกโกแลตเป็นอันแรกนะคะ ช็อกโกแลตที่ไอใช้จะเป็นช็อกโกแลตคอมพาวค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่โลตัสหรือซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ จากนั้นไอละลายดาร์กช็อกโกแลตนะคะ วันนี้ไอใช้ดาร์กช็อกโกแลต 67% ค่ะ แล้วก็จะใส่ไวท์ช็อกโกแลตไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขา มีความขมที่ไม่มากค่ะ จากนั้นพอเราละลายช็อกโกแลตเสร็จนะคะ เราจะตั้งเขาพักไว้ แล้วเราก็จะไปทำการเช็ดสตรอเบอรี่ที่เราล้างทิ้งไว้ค่ะ อันนี้จะใช้กระดาษทิชชู่ในการซับนะคะ ในขั้นตอนนี้อยากให้ท่านผู้ชมระมัดระวังนะคะ ให้เช็ดเขาเบาๆค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นส่วนผสมของการผสมสีค่ะ ไอใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ใส่ถ้วยลงไปแล้วก็ตามด้วยสีผสมอาหาร2ซองที่ไอเตรียมไว้ค่ะ พอคนสีกับน้ำมันเข้ากันนะคะ ไอก็จะมาผสมลงตัวไวท์ช็อกโกแลตที่ไอเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ วันนี้ผสมสีแดงกับสีชมพูนะคะ สีสามารถปรับได้ตามที่ท่านผู้ชมต้องการเลยค่ะ อันนี้สังเกตได้ว่าเขา ระหว่างสีกับช็อกโกแลตนั้นเข้ากันหรือยัง ก็คือตัวเขานะคะจะเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็สีของช็อกโกแลตจะสม่ำเสมอค่ะ พอไอได้สีที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่ม จุ่มช็อกโกแลตสีเบจกันก่อนเลยค่ะ ไอเริ่มต้นสีเบจที่สีขาวค่ะ พอเราจุ่มสีขาวเสร็จนะคะ เราจะพักเขาไว้สักครู่นะคะ ให้เขาเซ็ตตัว เพื่อที่จะแต่งเขาในสีต่อๆไปค่ะ อันนี้สามารถทำได้ตามรูปแบบที่เราต้องการเลยค่ะ ตามจินตนาการเราได้เลย ไอเลือกจุ่มสีเบจก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวเขาที่หลังค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ glitter นะคะ ก็ สามารถใส่ตอนที่ช็อกโกแลตของเรานั้นยังไม่ได้แห้งมากเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มแต่งตัวให้สตรอเบอรี่ของเรากันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มทำ ของผู้ชายก่อนนะคะ ก็คือจุ่มเขาลงในดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ก็เท่ากับว่าใส่สูตรให้แล้ว ไอจะเลือกลูกใหญ่ๆนะคะ เพื่อให้สมความแมนๆเลย ส่วนลูกเล็กๆเดี๋ยวไอจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงค่ะ สวยๆหวานๆ อันนี้ก็จะทำลวดลายตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ รูปหัวใจไอก็จะเน้นนะคะ โดยการที่ใช้ดาร์กช็อกโกแลตนั้นตัดเส้นค่ะ เราก็จะไปทำการตกแต่งในส่วนที่เหลือกันนะคะ ตามความชอบของแต่ละคนได้เลยค่ะ หากท่านผู้ชมต้องการเขียนข้อความไปบนสตรอเบอรี่ที่ชุบช็อกโกแลตของเรานั้น ก็สามารถเขียนได้เช่นกันค่ะ เพียงแต่ท่านผู้ชมนั้นต้องรอให้สตรอเบอรี่ที่เราเคลือบในสีเบจชั้นแรกนั้นแห้งก่อนค่ะ แล้วถึงทำการเขียนตัวอักษรที่เราต้องการลงไปบนช็อกโกแลตที่เราเคลือบได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการตกแต่งตามที่เราต้องการจะใส่ glitter หรือว่าจะใส่ตัวน้ำตาลปั้นลงไป ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชม ตอนท้ายกันนะคะ ว่าจะออกมาได้ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งแค่ไหนค่ะ ได้แล้วค่ะ เมนูสตรอว์เบอรรี่เคลือบช็อคโกแลต ที่จะเอาไปให้แฟนในวาเลนไทน์ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ